Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภประจำเดือนมกราคม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภนั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะ ให้กับชาวราศีพฤษภนั่นเองนะไพ่ใบแรกนะคะ ที่จะเปิดให้กับชาวราศีพฤษภในอดีตนะ Temperance เก้าดาบ แปดไม้ เก้าไม้ และก็ต่อมาด้วยสองเหรียญนั่นเองนะคะ โอเค ไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลย สำหรับไพ่ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนู มีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นั่นเองนะคะคือไพ่ใบนี้ในอดีตของชาวราศีพฤษภต้องมีเรื่องของการย้ายที่อยู่ใหม่ หรือว่าย้ายที่ทำงานใหม่เกิดขึ้นนะคะ หรือมีเรื่องในการตัดสินใจนะคะนะในเรื่องของความรักนั้นค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยที่จะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นค่อนข้างลำบากใจนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีโลกสองใบหรือมีการคบกับคนสองคนในเวลาเดียวกันนะ ค่อนข้างลำบากใจแล้วก็ลังเลใจว่าเออฉันจะเลือกคบกับใครดี หรือว่าจะเลือกใครเป็นคู่ชีวิตเลือกใครเป็นแฟนอะไรประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างสับสนกังวลใจอยู่พอสมควรในกรณีนี้ด้วยนั่นเองนะคะ บางคนนะ กลัวตัวเองจะเลือกผิดเลือกถูก โอ้ยกลับไปคิดแล้วคิดอีกอะไรประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะ เอ่ออารมณ์ค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นลงลงหน่อยนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมา ต่อมาก็จะเป็นไพ่เก้าดาบนั่นเองในช่วงอดีตของชาวราศีพฤษภนะ ค่อนข้างที่จะนอนไม่ค่อยหลับ เพราะว่าเป็นคนที่คิดมากด้วยแหละ ในเวลากลางคืนนั้นจะชอบที่จะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นคิดมาก แล้วก็เก็บเอาเรื่องต่างๆนานานะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานั้นเอามาคิดในตอนกลางคืน ทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นนอนไม่ค่อยหลับ จิตตกวิตกกังวลได้ง่าย หรือบางคนอาจจะหลับหลับตื่นตื่น บางทีอาจจะฝันร้ายบ่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือไพ่ในอดีตของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่แปดไม้ ไพ่ใบนี้นะส่วนมากแล้วจะเน้นไปในเรื่องของการทำงานหรือการขยับขยายธุรกิจสาขาการงานของคุณนะคะรวมไปถึงในเรื่องของความรักไพ่ใบนี้ก็ตีความหมายตรงไปตรงมาเลยมันมีเรื่องแบบให้คุณเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะคะหรือมีเรื่องแบบเกิดขึ้นกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวคุณไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะสมมุติว่านะคะความรักของคุณทั้งสองคนมันก็ดีอยู่แล้วแหละนะคิดว่าเราไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยโดยเฉพาะอะไรก็ตามนะคะในชีวิตของชาวราศีพฤษภถ้าเจอการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันคุณจะรู้สึกถึงขนลุกขึ้นมาทันทีเพราะว่าโดยพื้นดวงของชาวราศีพฤษภแล้วไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี่จะทำให้คุณขนลุกสู้เลยนะคะนะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงที่มันกระทันหันความรักก็เช่นเดียวกันนะ จากหน้ามือเป็นหลังมือพุบพับเลยอะไรเงี้ยโอ้ยิ่งทำให้แบบตั้งตัวไม่ทันนั่นเองเนาะต่อมาก็จะเป็นไพ่ เก้าไม้ ใบนี้นะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพฤษภนั้นมีหลายคู่หลายกรณีที่แบบทนอยู่ด้วยกันนะบางทีอาจจะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะหรืออะไรเป็นแบบรักๆเลิกๆนะแต่ก็ยังกลับมาคบกันก็ยังมาดีกันหรือต้องใช้ความอดทนสูงขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะความรักที่ดีไม่ควรที่จะใช้ความอดทนแต่ไพ่ใบนี้อาจารย์รู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นพยายามที่จะใช้ความอดทนค่อนข้างสูงในการที่จะประคับประคองความรักครั้งนี้หรือทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนแล้วก็สบายๆอยู่อะไรประมาณนี้นะคะทำให้คนอื่นเห็นว่าคู่เราก็สบายๆก็อยู่กันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าเจ็บแล้วไม่จำด้วยในเรื่องเก่าๆในเรื่องเดิมๆนะคะมีความรักก็กลับไปเจ็บอย่างเก่าอย่างเดิมอีกก็ยังรู้สึกแบบไม่ไหวก็ยังบอกไปนั่นเองนะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายในช่วงอดีตของชาวราศีพฤษภนั่นเอง ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าเป็นความรักความสัมพันธ์แบบ on on off off ของชาวราศีพฤษภหลายคู่นะที่แบบอาจจะมีรักรักเลิกเลิกกันไปแล้วก็กลับมาคบกันเหมือนเดิมมันมันรู้สึกว่าตัดบัวมันก็ยังเหลือใยอยู่นั่นเองนะคะแล้วก็ยังรู้สึกว่ายังมีผลประโยชน์หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังมีผลประโยชน์หรือมีพันธะอะไรที่จะต้องมารับผิดชอบร่วมกันหรือมาหรือเปล่านะคะอาจจะเป็นในเรื่องของลูกหรืออาจจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินที่แบบ เป็นหนี้สินร่วมกันแล้วต้องมาใช้ด้วยกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะมันรู้สึกแบบผูกพันกันอยู่นะคะจะ ถึงแม้ในเรื่องความรักจะทะเลาะเบาะแว้งเลิกลากันไปกลับมาคบกันก็ยังแบบ มันก็ยังมีพันธะที่จะต้องมาใช้ร่วมกันที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันนั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์ขอเสริมอีกนิดหนึ่งก็คือเป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่ามีหลายคนพยายามที่จะไปกู้เงินนะคะโดยเฉพาะเงินในระบบสองเหรียญคือไพ่ในระบบนะคะนอกระบบคือหกเหรียญนั่นเองนะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธนูราศีธาตุลมราศีธาตุไฟแล้วก็ราศีธาตุดินนะคะ ต่อมาก็จะดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ ไพ่ในปัจจุบันใบแรกของชาวราศีพฤษภ สี่ถ้วย The Empress The High Priestess The Tower แล้วก็ต่อมาด้วยสามถ้วยนั่นเองนะคะโอเคมาดูที่ไพ่สี่ถ้วยเลย สำหรับไพ่สี่ถ้วยในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภนั้นอาจารย์เห็นได้ชัดว่าโดยเฉพาะคนโสดนะคุณค่อนข้างมีสเปคค่อนข้างสูงแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเอาคุณนะแต่คุณไม่เอาใครมากกว่าณจุดจุดนี้นะคะคุณค่อนข้างเป็นคนที่ช่างเลือกอยู่พอสมควรนะคะไม่ใช่ว่าจะคบกับคนมั่วซั่วถึงแม้จะเหงาถึงแม้จะโสดมานานหรืออะไรก็ตามคุณพยายามที่จะพินิจพิจารณาคนนะคะในการที่จะคบหาค่อนข้างเยอะอยู่เช่นเดียวกัน และคุณเป็นคนที่ชอบเปรียบเทียบด้วยนะคะโดยเฉพาะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะเปรียบเทียบคู่ของตัวเองกับคู่ของเพื่อนหรือกับใครอะไรประมาณนี้นะคะรู้สึกแบบไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีหรือบางคู่นะรักกันมานานความรักมันไม่หวานชื่นแล้วนะคะก็จะเป็นจืดชืดแล้วมันไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วนั่นเองนะคะระวังให้ดีนะคะความสัมพันธ์แบบนี้อาจจะทำให้จืดจางแล้วก็ห่างหายกันออกไปได้นะคะมีอะไรก็แบบ หากิจกรรมไปทำร่วมกันไปท่องเที่ยวไป ทำกิจกรรมร่วมกันจะทำให้ความรักนั้นมันกระชับกระชุ่มกระชวยแล้วก็กระชับความสัมพันธ์ได้มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ แต่อาจารย์ก็รู้สึกว่ามีคนมีความรู้สึกดีๆหรือเข้ามาจีบชาวราศีพฤษภอยู่ถึงแม้ว่าคุณจะมีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วก็ตามนะ อาจารย์บอกแบบนี้เลยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า เอ่อมีคนเข้ามาจีบเข้ามาสนใจชาวราศีพฤษภค่อนข้างเยอะในช่วงปัจจุบันนะคะถึงแม้ว่าจะโสดหรือไม่โสดอะไรก็แล้วแต่นะช่วงนี้ก็จะเป็นเสน่ห์ประมาณนี้นะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Empress นั่นเองผู้หญิงชาวราศีพฤษภนะคะคุณมีความเป็นแม่สูงมีความเป็น อ๋อสง่าราศีของคุณหญิงคุณนายชี้นิ้วสั่งได้ค่อนข้างที่จะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหารการกินในเรื่องของทรัพย์สมบัตินะคะไม่ว่าจะมีรูปหรือรูปร่างหน้าตาของคุณเป็นทรัพย์สมบัติดีอยู่แล้วด้วยอย่างหนึ่งก็ได้และในช่วงนี้คุณจะรักสวยรักงามเป็นพิเศษนะคะบางคนนะคะอยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะอะไรก็ว่ากันไปนะคะมี passion ในเรื่องนั้นค่อนข้างเยอะและก็ คนที่แบบกำลังวางแผนที่จะอยากมีลูกหรือสร้างครอบครัวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสที่จะโชคดีนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มีสัญลักษณ์ของความเป็นแม่สูงนะมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้สูงเช่นเดียวกันถ้าใครมีความตั้งใจนะคะมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะในช่วงนี้ด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ของผู้ชายชาวราศีพฤษภ ใบนี้ก็คือนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะคะนารีอุปถัมภ์คืออาจจะมาในรูปแบบของแฟนคนรัก แม่หรืออาจจะเป็นเพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะที่คอยเป็น backup ที่ดีคอยสนับสนุน support คุณอยู่และอาจารย์ขอเสริมอีกนิดนึงไพ่ใบนี้คือไพ่เมียหลวงนะ นั่นหมายความว่าชาวราศีพฤษภผู้หญิงนั้นอาจจะไปจับได้ว่าสามีนั้นแอบไปมีภรรยาน้อยหรือนอกลู่นอกทางก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะเป็นไปได้สูงและก็อาจจะเกิดการเผชิญหน้ากันเกิดขึ้น เพราะว่า ความบังเอิญนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะอาจารย์บอกเลยณปัจจุบันนี้ของชาวราศีพฤษภนะ ได้ทั้งไพ่เมียหลวงแล้วก็ไพ่เมียน้อย นั่นหมายความว่าอาจจะเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นหรือบังเอิญเจอ เจอเจอกันนะคะภรรยาหลวงอาจจะไปเจอกับภรรยาน้อยได้นะคะและอาจจะทำให้ความลับของสามีนั้นแตกได้ง่ายๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าไพ่ The High Priestess นั้นเป็นไพ่ประจำราศีมีน คุณอาจจะเคยคบหาดูใจกับชาวราศีมีนหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีมีนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันแต่มันคือไพ่ภรรยาหลวงและไพ่ภรรยาน้อย นั่นเองนะคะนี่ต้องระวังการปะทะหรือว่าการเจอกันแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยก็ได้นะคะหรือว่าคุณได้สืบแล้วแล้วได้ เจอกับตัวเขาเป็นๆเลยก็ได้นะคะอันนี้นะอันนี้ต้องระวังไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ควรระวังนะผู้หญิงชาวราศีพฤษภนะคุณมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามหรือคนที่มีเจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ด้วยนะคะแล้วเขาเข้ามาจีบคุณเขาเข้ามาทำความรู้จักกับคุณหรืออยากจะมาคบหาดูใจกับคุณหน้าที่ของคุณก็คือสกรีนหรือว่าพิจารณาให้ดีแล้วก็ดูให้ดีว่าเขานั้นโสดจริงหรือว่าโสดปลอมนั่นเองนะ ถ้าคุณดูไม่ดีนะคุณอาจจะตกอยู่ในสถานะของคนที่มาทีหลังได้ง่ายๆได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่ามันได้ไพ่ภรรยาน้อยขึ้นมาด้วยนั่นเองและก็ผู้ชายชาวราศีพฤษภนะอารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหวง่ายในช่วงนี้ด้วยนะคะอาจจะมีอารมณ์ของการไปเกิดเป็นความรักซ้อนเกิดขึ้นหรือเป็นความรักแบบลับๆนะโดยที่เปิดเผยไม่ได้นะอาจจะเป็นเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วหรือไม่อันนี้ต้องระวังในเรื่องของรักซ้อนของผู้ชายชาวราศีพฤษภด้วยนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Tower นะ ใบนี้นะคะความรักความเชื่อใจความไว้ใจนะคะเป็นเพียงสิ่งเดียวที่แบบมันไม่สามันไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้มันหมดแล้วมันพังมันแตกมันหักแล้วมันก็หมดลงนะคะถึงแม้ว่าคุณจะให้อภัยเขาถึงแม้ว่าคุณจะเอ่อ ให้โอกาสเขาอีกก็ตามแต่มันก็ยังรู้สึกระแวงระวังในความรู้สึกนั้นอยู่นะคะนะก็เหมือนแก้วที่แตกแล้วพยายามประติดประต่อยังไงมันก็ยังมีรอยร้าวอยู่นั่นเองนะคะคือมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นความลับแตก หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียความรู้สึกเป็นอย่างมากแล้วก็เหมือนความรักมันพังทลายลงเหมือนปึกตึกที่มันพังลง Tower เนี่ยนะคะแล้วก็มันเหมือนความรู้สึกที่มันหมดละจบสิ้นแล้วฉันไม่ต้องการอะไรแล้วจากคนอย่างคุณอะไรเงี้ยบางคนจบกันแบบมองกันหน้าไม่ติดเลยจริงๆนะแบบแตกหักกันไปเลยอ่ะค่อนข้างรุนแรงนะสำหรับไพ่ The Tower ถ้าใครจับได้ไพ่ใบนี้แล้วก็ระวังในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีพฤษภด้วยนั่นเองนะคะโดยเฉพาะในเวลากลางคืนไม่ควรขับรถประมาทหรือตอนกลางคืนไม่ควรที่จะไปท่องลาตีหรือว่าที่อโคจรนะคะอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออาจจะเกิดความเสียหายทั้งทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตของคุณได้นะคะต่อมาเป็นไพ่สามถ้วย ในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภไพ่ใบนี้คุณมีโอกาสได้พบปะผู้คนมากยิ่งขึ้นนะคะรวมไปถึงอาจจะเจอกับเพื่อนเก่าๆนะคะรวมไปถึงแฟนเก่าคนรักเก่าของคุณมีเกณฑ์ที่จะทักมาหาคุณโทรมาหาคุณหรือว่า ถามเรื่องราวจากคุณจากเพื่อนของเพื่อนของคุณอีกทีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเหมือนว่าเขามีเกณฑ์มีใจอยากจะกลับมานะถ้ามีโอกาสเขาก็อยากจะกลับมาในชีวิตของชาวราศีพฤษภอีกนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอันนี้ก็คือเกณฑ์นะคะแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะให้โอกาสเขาอีกหรือไม่หนังสือเล่มเดิมนะคะอ่านยังไงมันก็จบแบบเดิมนะคะอันนี้ก็ต้องพิจารณาด้วยเช่นเดียวกันนะคะโอเคนี่ก็เป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำนะคะราศีมีน นะราศีธาตุน้ำค่อนข้างเยอะนะอาจารย์บอกเลย ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ก็คือในเดือนมกราคมนะคะ เดือนมกราคมของชาวราศีพฤษภจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ห้าเหรียญ เก้าถ้วย สิบไม้ Queen of Cup แล้วก็ต่อมาด้วยเด็กถือเหรียญนั่นเองนะคะโอเคไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกไพ่ใบแรกนะคะในเดือนมกราคมก็ได้ไพ่ห้าเหรียญนั่นเองไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยว่าคุณทำบุญกับคนไม่ขึ้นเลยนะคะทำคุณกับคนก็ไม่ขึ้นนะคะถึงแม้ว่าเขาจะเดือดร้อนอะไรคุณก็พยายามไปช่วยเหลือไปจุนเจือเขาเวลาที่คุณเดือดร้อนเนี่ยแทบที่จะหาใครจริงใจหรือแทบที่จะหาใครมาช่วยเหลือนั้นไม่มีเลยนะคะนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในปัจจุบันในอนาคตที่จะถึงนี้ก็คือในเดือนมกราคมนี้คุณค่อนข้างที่จะถังแตกหรือค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรวิกฤตถึงขั้นเอาเงินเก็บนั้นออกมาใช้จริงๆเลยนะอาจารย์บอกเลยนะถ้าคุณยังไม่เห็นคุณค่าของเงินหรือใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอยู่นั่นเองนะคะแล้วส่วนมากนะ คุณจะมองเห็นคนที่เข้ามาหวังตักตวงผลประโยชน์จากคุณนั้นนะคะค่อยๆหายออกไปจากชีวิตคุณเพราะว่าคุณไม่เหลือประโยชน์อะไรให้เขาได้ตักตวงแล้วไงนะคะนะคุณจะได้เห็นคนที่รักคุณจริงๆนะคนที่ดีกับคุณจริงๆก็ในช่วงระยะเวลาที่คุณลำบากนี้นะคะอย่างแน่นอนนะคะเพื่อนแท้จะปรากฏคนรักแท้จะปรากฏในในวันที่คุณไม่เหลือผลประโยชน์ให้พวกเขาตักตวงแล้วนั่นเองนะคะนะก็ถือว่าในดีก็ยังมีเสียในเสียก็ยังมีดีนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ เก้าถ้วยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำเพศที่สาม มีชาวราศีพฤษภนะคะที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวเพศที่สามอยู่ก็ได้หรืออาจจะเป็นชาวราศีพฤษภที่เป็นเพศที่สามเองหรือชาวราศีพฤษภนั้นคบหาดูใจกับคนที่เป็นเพศที่สามอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันอาจารย์รู้สึกว่าต่างฝ่ายต่างรู้สึกภาคภูมิใจและมีความมั่นใจในตัวของคนรักของกันและกันเป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างดีนะคะมี passion รู้สึกว่า เ, เวลาอยู่ด้วยกันนะจะชอบคุยในเรื่องอาหารให้ความสำคัญในเรื่องของอาหารนะคะหรืออาจจะ ทำอาหารนะ สลับกันทำอาหารให้กันกินหรือว่าแนะนำร้านอาหารอะไรอร่อยอร่อยดีๆอะไรอย่างเงี้ยให้กันกิน ค่อนข้างบ่อยนะคะอันนี้คือเป็นการเรื่อง การกินนั้นค่อนข้างให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะด้วยนั่นเองนะอาจารย์อยากจะเตือนนะผู้หญิงชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมกราคมนี้ด้วยมีเกณฑ์ว่าคุณนั้นก็ยังคงมีเสน่ห์กับคนที่เป็น คนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของคุณอยู่ในช่วงนี้หรือว่ายังคงพัวพันกับเรื่องแบบนี้อยู่ยังไงคุณก็ควรพิจารณาแล้วก็ดูให้ดีๆถี่ถ้วนก่อนที่จะคบหาดูใจกับใครนั่นเองนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่สิบไม้ บอกเลยใบนี้นะคะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นพยายามที่จะประคับประคองความรักของเราให้มันยังคงอยู่ นะคะมันเหนื่อยมากนะที่จะแบกรับความรู้สึกแต่อาจารย์ก็ยังรู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นรักมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งความรักครั้งนี้ของเราเหมือนมันรักไม่เท่ากันน่ะนะคะนะทำไมต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องทนประคับประคองต้องยื้อต้องอะไรมากมายขนาดนี้ทั้งๆอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนชิลๆง่ายๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันค่อนข้างที่จะตรงกันข้ามหรืออาจจะ เป็นการที่แบบคุณสองคนบุคลิกค่อนข้างแตกต่างกันหรือไลฟ์สไตล์แตกต่างกันแต่ว่ามาคบหาดูใจกันอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคต่อมาก็จะเป็นไพ่ Queen of Cup ผู้หญิงชาวราศีพฤษภอาจารย์บอกเลยเวลาคุณอยู่ในห้วงของความรักนะคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสับสนกังวลใจในความรักอยู่พอสมควรทั้งๆที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็รักคุณคุณก็รักเขานะแต่มันก็อดที่จะสับสนกังวลใจไม่ได้คือพูดง่ายๆช่วงนี้คุณอารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหวง่ายนั่นเองนะคะมีอะไรกระทบกระทั่งนิดนึงหน่อยๆก็อาจจะเสียใจร้องไห้ได้ง่ายอันนี้ก็คือผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั่นเองแล้วก็โดยพื้นฐานแล้วคุณก็ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงด้วยนั่นเองนะคะโดยเฉพาะความรักถ้าเปลี่ยนแปลงเร็วฟุบฝับนี่โอ้ยิ่งตั้งตัวไม่ทันเลยนะคะ ต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพฤษภคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ภรรยาหรือได้แฟนที่ว่านอนสอนง่ายหรือเป็นช้างเท้าหลังให้กับคุณได้เป็นอย่างดี เธอดูแลคุณดูแลครอบครัวดูแลลูกๆ อันนี้ถ้าเกิดกรณีของคนที่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะ ก็คืองานบ้านงานเรือนแม่ศรีเรือนหรืออาหารการกินมีเสน่ห์ปลายจังหวะอะไรประมาณนี้เธอก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนั่นเองนะ แต่เสียอย่างหนึ่งเธออาจจะรู้สึกแบบอารมณ์อ่อนไหวง่ายนิดนึงในช่วงนี้นะคะ มีอะไรควรที่จะประนีประนอมพูดกันให้อ่อนน้อม พูดกันให้แบบอ่อนหวานกันเอาไว้ก็ดีที่สุดนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Page of Pentacles เอ่ออาจารย์รู้สึกว่ามีบางคู่บางกรณีในความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการแบบงอนงอนกันหรืออาจจะเลิกกันไปสักพักหนึ่งแล้วหรืออะไรเงี้ย รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นอยากจะขอโอกาสกลับเข้ามาในชีวิตของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นไพ่ที่ฉันขอโอกาสกลับเข้ามาในชีวิตเธออีกได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ เช่นเดียวกัน แล้วก็บุตรบริวารลูกๆของชาวราศีพฤษภนั้นจะเป็นคนที่เหมือนเป็นเทพบุตรเทพธิดารู้จักคุณค่าของเงินนะคะ รู้จัก การสัมมาคารวะหรืออะไรประมาณนี้รู้จักบุญคุณพ่อแม่ นี่ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะ เป็นลูกที่เป็นเทพบุตรเทพธิดา แล้วก็เขาเป็นคนที่เห็นคุณค่าของเงิน หรือบางทีเขาอาจจะอยากรู้วิธีการหาเงินตั้งแต่อายุยังน้อยเลยก็ได้นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการแนะนำการเป็นตัวอย่างที่ดีในการทำมาหากินของคุณนะคะ ที่มีต่อลูกของคุณ คุณควรที่จะเป็น role model หรือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกได้เห็นนะคะ เขาจะได้ซึมซับ และเขาจะได้เรียนรู้จากคุณนั่นเองนะ โอเค นี่ก็คือไพ่ในเดือนมกราคมของชาวราศีพฤษภ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟนะคะ ต่อมาก็จะสรุปไพ่ให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ The Moon หนึ่งดาบแล้วก็ต่อมาด้วย The Star นะคะสำหรับไพ่ The Moon อาจารย์บอกเลยว่ามีเรื่องค่อนข้างเยอะอยู่ภายในจิตใจของชาวราศีพฤษภที่คุณเก็บเอาไว้เป็นความลับที่ไม่สามารถที่จะบอกใครได้แม้แต่คนที่คุณรัก เพื่อความสบายใจของคนที่คุณรัก คุณเลือกที่จะเก็บเอาความลับนั้นเอาไว้กับตัวเองดีกว่า นะคะมันเหมือนเป็น safe zone อยู่ในตัวเองดีกว่านะคะแล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่บางคู่บางกรณีที่รักกันชอบกันแบบคบหาดูใจกันแบบลับๆหรือเป็นการคบหาดูใจกันแบบลับหลังของคนรักอะไรประมาณนี้อาจจะเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะโดยโดยเฉพาะคนที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วแล้วก็เกิดกลายไปเป็นความรักแล้วก็คบกันแบบลับๆกับอีกคนนึงอะไรประมาณนี้อันนี้ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันหรือเป็นการที่คบกับใครแล้วไม่สามารถที่จะเปิดตัวได้ไม่สามารถที่จะแนะนำหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกว่าเป็นความรักในความลับนั่นเองนะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Eight of Swords ใบนี้นะคะบอกเลยว่าคุณมีความแน่วแน่แล้วก็มีความตั้งมั่นในสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งไหนก็ตามที่ชาวราศีพฤษภตั้งใจว่าจะทำทำฉันจะทำให้ได้ นั่นหมายความว่าคุณจะทำจนกว่ามันจะไปสุดทาง ถือว่านี่เป็นข้อดีของชาวราศีพฤษภเลยนะนะคือมีความมั่นใจในการตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งโดยเฉพาะคนที่ตัดสินใจอยากที่จะไปเรียนต่อไปทำงานหรือไป ต่างประเทศใช้ชีวิตต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยเหมาะมากๆกับไพ่หนึ่งดาบนี้นะคะเพราะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Star ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกุมนะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งของชีวิตของคุณนะบางคนอาจจะ ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานนะคะหรืออาจจะมีผู้คนรู้จักมากขึ้นก็ได้นะคะเหมือนเป็นดวงดาวเป็น The Star มีความ shining มีความคุณมีออร่าอยู่ในตัวเองนะในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะออร่าของคนที่มีความขยันขันแข็งออร่าของคนที่มีความรักออร่าของคนที่ทำงานเก่งหรืออะไรก็แล้วแต่ออร่าของคนที่มีความมั่นใจนะอันนี้คือออร่าของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมกราคมนี้ด้วยนะคะคุณจะไปสอบหรือจะไปสัมภาษณ์ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยเพราะว่าได้ไพ่ The Star นั่นเองอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้นะคะแต่ในเรื่องความรักคุณจะเป็นคนค่อนข้างใจเย็นนะ คบกันก็ค่อยๆคบกันไปก็แล้วกันไม่ได้เร่งรีบไม่ได้เร่งรัด commitment เป็นแฟนกับปุบปับอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะก็เป็นความรักที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นอยู่พอสมควรนะคะ โอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ